เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่าชีวิตมันต้องไปต่อ ของเก่ามันก็ดีนะ แต่บางทีมันก็ถึงเวลาที่ต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่า ผมเองก็เจอมากับตัวครับ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องเล่นเกม เรื่องราวมันเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ ก่อนหน้าผมไม่เคยคิดเลยที่จะขาย พี สี่ แล้วก็ซื้อ พี ห้า เพราะว่ามันก็ยังคงสามารถที่จะเล่นเกมได้อยู่ จนกระทั่งผมได้มาเล่น Hogwarts Legacy จุดเปลี่ยนก็เริ่มขึ้นที่เกมนี้ แม้ว่าในเกม Cross Gen เกมอื่น เช่น Star Wars Jedi Survivor จะใช้เวลาในการโหลดที่ค่อนข้างนาน และทำให้ พี สี่ Pro ของผมนั้นเสียงดังอย่างกับเครื่องบินเจ็ต แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะทำให้ผมเลิกเล่นเกม พี สี่ แล้วก็อัปเกรดไปเป็น พี ห้า แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญเนี่ยมันคือการโหลดฉากภายในเกม อย่าง Hogwarts Legacy เนี่ยเวลาเราวิ่งเข้าไปในปราสาท เราจะเจอประตูเยอะแยะมากมาย และในจังหวะที่เราจะเข้าประตูเนี่ยมันดันโหลดตรงนั้น โหลดนานพอทน แต่โหลดในเกมแบบนี้พอเลย ผมก็เลยเริ่มคิดหาวิธีว่าทำยังไงผมจะซื้อ พี ห้า ได้ในราคาที่มันประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมจะหาทุนจากไหนมาซื้อโดยที่ไม่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน คำตอบของคำถามนี้เลยทำให้ผมต้องตัดใจขาย พี สี่ Pro ที่ผมหวงแหน เพราะร่วมฝ่าฟันอยู่ด้วยกันมา หก ปีครึ่ง รวมถึงต้องขาย PSP ที่พ่อซื้อให้ตั้งแต่มัธยม ไม่รอช้าผมก็ทำการประกาศขาย และในที่สุดก็สามารถขายทั้งสองอย่างจนได้ แต่เงินที่ได้มามันดันไม่มากพอ รวมกันแล้วแค่ไม่ถึง เก้าพัน ด้วยเงินจำนวนนี้สำหรับ PlayStation ไฟว์ หรือ พี ห้า นั้นมันยังห่างไกลครับ แต่ผมก็ไม่ท้อ ผมเริ่มหาข้อมูล ว่าจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยมันเหมาะกับ พี ห้า รุ่นไหนกันแน่ จนมาได้ข้อสรุปสุดท้ายว่าจริงๆแล้วผมเอา พี ห้า รุ่น Slim เวอร์ชั่นใส่แผ่นได้ก็พอ เพราะนอกจากราคาจะถูกกว่าเวอร์ชั่น Pro เกือบ สอง เท่า แล้วยังมีช่องใส่แผ่นเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นในการเล่นเกมอีกด้วย ผมขาย พี สี่ Pro ได้ช่วงกลางเดือนพฤษภา และได้ยินข่าวว่าช่วงปลายเดือนพฤษภาหรือต้นเดือนมิถุนาเนี่ยมันจะมีโปรลดราคา และแล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภา เป็นวันแรกที่โปรลดราคาเริ่มต้นขึ้น ผมก็จัดเลยเข้าแอป Shopee เพื่อดูว่าจะลดได้สักเท่าไหร่ จากราคาโปรโมชั่น Day of Play ที่ทางศูนย์ไทย Sony ได้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่เชื่อไหมครับว่าราคาที่ผมได้มานั้นมันถูกกว่าราคาโปรโมชั่นอีกเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือตีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ราคาที่ผมได้มาเนี่ยมันคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งคงไม่มีดีลที่ถูกไปกว่านี้อีกแล้วนะช่วงเวลานี้ พูดง่ายๆก็คือถูกกว่านี้ก็มือสองแล้วอะด้วยทีวี โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของผมที่มีอยู่นั้นอะ พี ห้า Slim ก็มอบประสบการณ์การเล่นเกมที่ลื่นไหลและสวยงามได้อย่างเหลือเฟือแล้วครับ โหลดเกมเร็วภาพสวยเล่นลื่น โดยที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเงินอีกเป็นหมื่นๆ เพื่อไปจัดตัวโปร โดยที่ไม่มีที่ใส่แผ่น การเดินทางของผมจากการขาย พี เอส สี่ Pro และ PSP สู่การได้มาซึ่ง พี เอส ห้า Slim เวอร์ชั่นใส่แผ่น เครื่องนี้มาในราคาที่ดีที่สุด มันสอนให้รู้ว่าการหาข้อมูล การเปรียบเทียบ และความอดทน คือกุญแจสำคัญในการได้ของที่ใช่ในราคาที่ถูกใจครับผม หวังว่าเส้นทางนักล่าดีลของผมจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเจอดีลในฝันเหมือนกันนะครับ แล้วเจอกันในเกมครับ ฝากติดตามช่อง Platinumsiwa อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม สวัสดีครับ